สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยฮะกับผมเฮียหมามองแม่นนะครับ วันนี้นะครับในวันอังคารที่ 24 มกราคม พศ 2566 นะครับ วันนี้เราจะมาในรูปแบบบอลเต็ง 3 คู่อีกเช่นเคย บอลเต็งคู่แรกของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกคาราบาวคัพอังกฤษเป็นทางด้านทีมเซาแธมป์ตันพบนิวคาสเซิลในเวลาตี 3ตรงของวันนี้นะครับ เจ้าบ้านอย่างเซาแธมป์ตันนะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ 3 แพ้ 2 นัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลย ชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้1นะครับ นัดล่าสุดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซด้วยสกอร์ 0-0 นะครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่ชนะไปได้ 3 นัดนะเซาแธมป์ตันชนะไป 1 นัดและเสมอกัน 1 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับที่ชนะเซาแธมป์ตันไปด้วยสกอร์ 4-1 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างนิวคาสเซิลนะผมคิดว่านิวคาสเซิลมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้ผมเปิดมาให้นิวคาสเซิลต่อครึ่งลูกวันนี้คิดว่านิวคาสเซิลนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขาดได้ สกอร์ที่คาดนะครับนิวคาสเซิลชนะ 2-0 แน่นอน คู่ที่ 2 ของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกกัสโซเซเรียอาอิตาลีเป็นทางด้านทีมลาซิโอพบเอซีมิลานในเวลาตี 2:45 ของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างลาซิโอนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ 2 แพ้ 2 และเสมออีก1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะโบโลญญาด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่าง AC มิลานนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะชนะ 1 แพ้ 1 และเสมออีก 3 นะครับนัดล่าสุดก็พลาดแพ้กับอินเตอร์มิลานด้วยสกอร์ 3-0 นะครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับก็เป็นด้าน AC มิลานนะที่ชนะไปได้ 4 นัดลาซิโอชนะไป 1 นัด นัดล่าสุดก็จะเป็นทางด้าน AC มิลานนะครับที่ชนะลาซิโอไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ วันนี้นะครับผมก็ชอบไปทางทีมเยือนอย่าง AC มิลานนะผมคิดว่า AC มิลานมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรด้วยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับวันนี้ผมเปิดมาให้เสมอ AC มิลานนะครับวันนี้คิดว่า AC มิลานนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขาดไปได้ สกอร์ที่คาดนะครับ AC มิลานชนะ 1-0 แน่นอน คู่ที่ 3 คู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่ในศึกโปรตุเกสลีกครับเป็นทางด้านทีมอาโรกาพบสปอร์ติ้งลิสบอนในเวลาตี 2:45 ของวันนี้นะครับเจ้าบ้านอย่างอาโรกานะครับ ผลงาน5นัดที่ผ่านมาทำได้ดีพอสมควรชนะ 2 แพ้ 2 และเสมออีก1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะปอร์ติโมเนเซ่ไปด้วยสกอร์ 4-0 เลยนะครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผลงานนัดที่ผ่านมาทำได้ดีเลยชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะวิเซล่าไปด้วยสกอร์ 2-1 นะครับ สถิติ 5 นัดที่เคยพบกันของทั้ง 2 ทีมนะครับ ก็จะเป็นทางด้านสปอร์ติ้งนะครับที่ชนะไปได้ 4 นัดนะฮะอาโรกาชนะไป 1 นัดนะครับ นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านอาโรกานะที่ชนะสปอร์ติ้งไปด้วยสกอร์1-0 นะครับ วันนี้นะผมก็ชอบทางทีมเยือนอย่างสปอร์ติ้งนะผมคิดว่าสปอร์ติ้งมีความได้เปรียบมากกว่าพอสมควรโดยตัวผู้เล่นและฟอร์มที่ดูดีกว่านะครับ วันนี้ผมเปิดมาให้สปอร์ติ้งต่อ 1 ลูกนะวันนี้คิดว่าสปอร์ติ้งนะครับจะยิงด้วยสกอร์ที่ขับได้ สกอร์ที่ค่านะครับสปอร์ติ้งชนะ 2-0 แน่นอน เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับบทวิเคราะห์บอลเต็งวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียหมาด้วยครับ วันนี้เฮียหมามองแม่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ